อาหารปื้นบ้านเมืองน่าน สาหร่ายน้ำจืดจากแม่น้ำน่าน เมนูไกยี อันดับแรก เอาไกตี้ตากแห้งดีแล้ว มาสางๆ ออกกำก่อน ขั้นตอนต่อมา เอาน้ำมันลงไปในหม้อขาง หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันจุบไกแห้งตี้ผ่านก๋านตากมาแล้วไปหื้อทั่วครับ จุบน้ำมันหื้อทั่วหื้อเถิงไกหื้อนักๆ ไว้ก่อนนะครับเน่อ ใจ๊จ๊อนตักน้ำมันไปตาไกก็ฮู้สึกว่าจะจ๊าไป เอาลงไปจุ่มในหม้อขางเลยก็แล้วกั๋น แก๊สบ่ดีครับ จ๋ำเป๋นต้องปัดไฟใส่เตียน ซุบเข้าเต๋าไปก่อน หลังจากนั้นจะได้ทำก๋านนาบไกบนหม้อขางตี้ฮ้อนๆ ผ่านกระทะถึงสองรอบแล้วเนาะ เมื่อนาบผ่านความฮ้อนได้ตี้แล้ว ก็ต้องปิดฝาหม้อไว้ เพื่อบ่หื้อไกเย็นนะครับ มาเถิงขั้นตอนสำคัญคือก๋านยี ภาษาไทยเฮาจะฮ้องว่าไกสูสีได้ก่อฮะ ขั้นตอนนี้จ๋ำเป๋นตี้จะต้องใจ๊มือนะครับ ผ่านไกตี้มีความฮ้อน ผู้ประกอบอาหารเมนูนี้จะต้องมีความอดทน มือต้องเข้มแข็งหน่อยนะครับ ในก๋านยูยีสูสีไกตี้มาจากหม้อขางฮ้อนๆ นาบความฮ้อนมาตะกี้ โดยก๋านยีกับมือหื้อละเอียด ก็บ่ฮู้ว่ามีวิธีอื่นก่อนะครับ มาเถิงขั้นตอนก๋านปรุงอาหาร ตั้งไฟหื้อฮ้อนๆ ใส่หอมขาวหรือกระเทียมลงไปตี้เตรียมไว้แล้ว กนๆๆ หลังจากนั้นเฮาจะเอาไกตี้ได้ทำก๋านยีไปแล้ว ลงสู่หม้อขาง ทำก๋านกนก๋านคลุก ต้านอาจจะสงสัยว่าไกตี้เอาไปยีตะกี้สีมันหยังเหลืองๆ แห้งๆ อันนี้หยังว่าสีเขียวสด บ่ต้องแปลกใจ๋นะครับ อันตี้ยีตะกี้เฮาบ่ได้เอามาทำนะฮะ เฮาเอาอันตี้ซื้อมาเขียวๆ สดๆ ครับ ทำก๋านก๋นคลุกเคล้าหื้อทั่วหื้อเถิงกั๋นนะครับ ด้วยไฟตี้อ่อนนะครับ ถ้าหากว่าฮู้สึกว่าจะไหม้จะแห้มเกินไป ก็ต้องยกหม้อขางออกมาก๋นตังนอกครับ ฮู้สึกว่าจะสาบไหม้ ยกหม้อขางออกมากำก่อน แล้วเฮาก็ก๋นตังนอกได้นะครับ ถ้าหากว่าฮู้สึกว่าหม้อมันจะฮ้อนเกินไป จะทำหื้อไกไหม้ได้นะครับ ฮู้สึกว่าเย็นลงแล้วก็เอาปิ๊กลงมาตั้งตี้หม้อเต๋าได้เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะทำก๋านก๋นไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะครับ หื้อจ๋นได้กลิ่นหอมแล้วเฮาก็จะเถิงสมควรแก่เวลาในก๋านปิดแก๊สนะครับ แล้วก้อยไปปรุงเกลือกั๋นต่อไป
ประมาณ
ทำก๋านปรุงเกลือ โรยเกลือลงไปคลุกเคล้าหื้อทั่วหื้อเถิง บ่ดีค่อนเป๋นภาค บ่ดีค่อนเป๋นภาค ก๋นหื้อเข้ากั๋น ก๋นไปเรื่อยๆ ก๋นไปเรื่อยๆ จ๋นเข้ากั๋น จ๋นหันว่าจับแล้วก็เถิงจะสมควรแก่ก๋านเสร็จก๋านประกอบเมนูไกยีครับ เมื่อใส่เกลือลงไปพอดีพอประมาณแล้วก็ทำก๋านก๋นต่อไปหื้อเข้ากั๋นนะครับ เท่านี้ก็เป๋นก๋านเสร็จแล้วนะครับ เมนูไกยีสาหร่ายน้ำจืดน้ำไหลน้ำเจี้ยวจากแม่น้ำน่านครับ